หรืออย่างน้อย ถ้าก่อนตาย โยมได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตพุทธเจ้าบอกว่าคนคนนั้นถ้าละสังโยชน์ห้าไม่ได้จะละได้ถ้าละได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ อันนี้ตรวจสอบมาแล้วหลายสิบรายโยมที่ไปที่วัดอาตมาเอาซีดีไปเปิดฟังให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่กำลังจะใกล้สิ้นชีวิต อาการเดียวกันทุกคนตายสงบ ขนาดมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานพอฟังคำพุทธเจ้าปุ๊บจะสงบทันที แล้วอย่างที่สองคือผิวพรรณผ่องใส นะเหมือนกับพระผัดกุณะที่พุทธเจ้าบอกเลย พุทธเจ้าไปเทศให้พระผัดกุณะฟังกำลังใกล้จะสิ้นชีวิต พระผัดกุณะเนี่ยเจ็บปวดทุรนทุรายมากบอกผัดกุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะตั้งใจฟังธรรมนะพระผัดกุณะ พุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้เสร็จแล้วก็จากไป พระนนท์บอกหลังพุทธเจ้าจากไปได้ไม่นานพระผัดกุณะก็ทำกาละลงแต่ชีวิตวันผ่องใสยิ่งนักพุทธเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยแต่หลังจากฟังธรรมแล้วเขาได้เป็นอนาคามีคือละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ พุทธเจ้าจึงบอกอานนท์จำไว้คนที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย จะแบ่งเป็นสองกลุ่มมีอานิสงส์หกประการ กลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าเขาละสังโยชน์ห้าไม่ได้เขาจะละได้ถ้าละสังโยชน์ห้าได้แล้วเขาจะได้เป็นพระอรหันต์ ในสองกลุ่มนี้มีสามลักษณะที่เหมือนกันหนึ่งถ้าเขาได้ฟังจากศาสดาโดยตรงก็ได้เหมือนกันสองได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดาไปถ่ายทอด โยมก็ได้ใครก็ได้ขอให้จำคำพุทธเจ้าอย่าผิดแล้วเอาไปพูดให้เขาฟัง อย่างที่สามเนี่ยตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนะ สามประการนี้รวมกันเป็นอานิสงส์หกประการนะ นี่คือการ ที่ ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตประโยชน์คือตัวนี้ ดังนั้นที่เราได้ยินมาเนี่ยโอ้ยจำเป็นนกแก้วนกขุนทองจะได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าเป็นคำศาสดาได้ประโยชน์มหาศาล และพระเจ้าไม่เคยตำหนิเรื่องการทรงจำการทรงจำนั้นเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน คนคนหนึ่งเนี่ย จากศูนย์เลยไม่รู้อะไรเลยจะรู้ธรรมะได้ยังไงพระเจ้าบอกต้องมีสิบสองขั้นตอน มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้เห็นไหมการทรงจำอยู่ตรงนี้ นะ พิจารณาหรือใคร่ครวญเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้นธรรมเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม สิบสองขั้นตอนแล้วคนคนนี้จะรู้สัจธรรมได้แต่จะบรรลุได้ยังไงภารทวาชะถามพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกภารทวาชะเวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มากแล้วจะบรรลุซึ่งสัจธรรม เห็นไหม คนบางคนเนี่ยมีศรัทธามาวัดโยมแต่ไม่ฟังธรรม นะอ่ามาแค่ทำบุญสุนทานกลับนะ นั้นอาการเนี้ยเป็นอาการตามอินทรีย์ของแต่ละคนเนี่ย